กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมนะไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมนะเมื่อคืนก็นั่นแหละทุกคนอย่างที่เห็นแหละครับผมนะ bet สิบบาทแตกไปสามเจ็ดแล้วทุกคน โอเคไปวันนี้เราก็มา อยู่กันในเกม ไวด์แบนดิโต อีกแล้วนะครับผมนะก็ทุนมาน้อยนะฮะวันนี้นะผมนะทุนมาห้าสิบเก้าบาทนะฮะทุกคน อ้าวแล้วเน็ตเป็นอะไรล่ะครับเนี่ยเฮ้ย โอ้ย ขอสวยๆหน่อยนะผมนะทุนน้อยหน่อยวันนี้ ทุนน้อยก็เล่นได้ครับผมมาดิโอ้โห เคเดี๋ยวส่งไม่มาเลยว่ะทุกคน ทุนน้อยก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ แต่บางทีมันก็อาจจะได้น้อยหน่อยนะครับเพราะเพราะเรา bet bet บาทเดียวนะครับผมนะ แต่ถ้า bet เยอะก็นั่นแหละตามสภาพนะทุกคน วันนี้เรามาทุนไม่ถึงร้อยนะฮะทุนหลักสิบเองนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปเท่าไหร่นะฮะหรือว่าจะเจ๊งก่อนก็ไม่รู้นะทุกคนนะ โอเคฮะเจ็ดบาทดอกนี้รู้เรื่อง ไปลุยกันต่อครับผมนะ เอา free game มาแล้วครับผม เข้า free game bet บาทนะทุกคนนะ จะได้เท่าไหร่ฮะ bet บาทเนี่ยทุกคน ไปดูกันหน่อยครับผม ขอแบบสวยๆหน่อยแล้วกันนะ โอ้โห เกินไปหรือเปล่าใช่ โอ้โหไม่จ่ายเลยเฮ้ย free game ไม่จ่ายเลยทุกคน โอ้โหคิดว่ามันจะจ่ายนะทุกคนเฮ้ยสวย มาดิครับผมโอ้โห มาเกือบดอกสุดท้าย ได้เท่าไหร่สิบสี่บาทโอ้โหสิบสี่สิบสิบสี่เท่านะทุกคนนะ เออสวยงามครับมา ขอคิวหน่อยแถวแรกโอ้โหไม่ให้คิวเลยนะครับผมนะ ไปต่อฮะลุยต่อผมโอ้ยขอฟรีในฟรีสักทีเถอะนะ โอเคครับผมนะฟรีในฟรีนะฮะมาจนได้นะทุกคนนะ ไปดีครับผมจะหมดอยู่แล้วนะฮะรอบสุดท้ายแล้วนะเมื่อกี้นะสวยงามครับมา รอบแรกไม่จ่ายหรอคูณเจ็ดไปแล้วรู้เรื่องครับผมดอกนี้เท่าไหร่ฮะสามสิบเอ็ดบาท โอ้โหอย่างเอานะครับผมนะถ้า bet สิบบาทก็ได้สามร้อยสิบนะครับผมนะ มา free game รอบแรกไม่จ่ายเหรอฮะฟรีในฟรีจ่ายให้หน่อยนะ ขอสักร้อยหนึ่งก็ยังดีนะฮะร้อยเท่านะเฮ้ยอย่าบอกว่าฟรีอีกรอบนึงนะ โอ้โหคิดว่าจะฟรีให้อีกรอบนึง โอเคสวยงามครับสิบแถวแรกมาหน่อยเออรู้เรื่องครับ A แถวแรกมาโอ้โหไม่มาเลย แป๊บนึงครับผมนะ เกินไปว่ะทุกคน โอเค สิบต่อแล้วหวานเจี๊ยบแบบนี้ A ต่อรู้เรื่องครับเต็มกระดานสามสิบเก้าบาทไปต่อฮะคูณสิบสี่ไปแล้วผมนะยิ่งตัวคูณเยอะยิ่งจ่ายแพงนะฮะเกมนี้นะครับผมทุกคน ใครที่อยากเล่นอยากลองนะผมนะลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะฮะ ไปครับผม มาเหลืออีกสี่รอบหมุนทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมนะมาฮะวายสองตัวโอ้โหวายสองแถวนะไม่ใช่สองตัวนะเมื่อกี้นะ อย่าบอกว่าฟรีอีกรอบนึงนะโอ้โห คิดว่าจะฟรีให้อีกรอบนึงนะทุกคนนะ bet บาทก็ขึ้นสองร้อยได้นะทุกคนโอ้โหอย่างสุดอะทุกคนอยากเอาอะเฮ้ย bet บาทนะ bet บาทแบบโอ้โห คือแบบเอาเรื่องจัดอะทุกคน บาทเดียวก็แตกสองร้อยได้นะทุกคนนะเออทุนหลักสิบนะครับผมนะตอนนี้ไปเกือบสามร้อยแล้วทุกคน เจ๊อย่างเอาอะทุกคนเข้า free game bet บาทฟรีในฟรียี่สิบสี่รอบนะ โอเคไปครับขออนุญาตเล่น bet สามบาทเลยแล้วกันนะครับผมนะ มาขอฟรีอีกรอบนึง มาเถอะโอ้โห ไปเล่น bet ห้าบาทเลยแล้วกันครับผม มาดิครับผม free game ขออีกตัวเดียวครับมาหน่อยไหมโอ้โหไม่มา เกินไปว่ะทุกคน ยังไงโอ้โหเงียบกริบทุกคน หรือว่ามันจ่ายให้ bet บาทเองวะวันนี้ทุกคน มา เล่น bet ห้าบาทแล้วเฮ้ย โอ้โห bet ห้าบาทไม่จ่ายเลยเกินไปว่ะขออนุญาตปรับ bet ไปสิบบาทเลยแล้วกันนะครับผมนะทุกคนนะ ขอแบบ จ่ายสักหน่อยเถอะนะ สวยครับมานะผีจ่ายดอกนี้สวยงามครับสามสิบหกบาทไปต่อ เคต่อแล้วดอกนี้สวยงามสิบต่อไหลครับไหลคูณเจ็ดไปหรือเปล่าไม่ไหลนะครับผมนะโอ้โหคิดว่าจะไหลคูณเจ็ดนะทุกคน มา ไปต่อยาวๆเลยนะครับผม ทุนหลักสิบก็ไปหลักร้อยได้นะทุกคนนะ ถือว่ามันจ่ายดีอยู่ทุกคนวันเนี้ย แต่บางทีกดแล้วมันก็ไม่จ่ายนะทุกคน <laughs> มา free game อีกตัวเดียวโอ้โหไม่มานะครับผม หลักสิบไปสักสองสองร้อยห้าสิบสามร้อยเดี๋ยวก็พอแล้วทุกคนเออ มาต่อโอ้โหไม่ต่อเลยว่ะ ยังไงล่ะโอ้โห เงียบกิ๊บ หลังจากที่จ่ายผมไปต้นเกมคือแบบโอ้โห หายเลยนะทุกคนนะหลังจากที่จ่ายไปนะทุกคน โอ้โหไม่น่ากด bet สิบเลยว่ะทุกคน โอ้โหไม่ไหวแล้วขอไป bet สามบาทคืนดีกว่าทุกคน เชี่ย สามบาทก็เล่นสามสิบรอบไม่ได้นะนะ เล่นสามสิบรอบต้องเล่น bet สองบาทนะทุกคนนะ ไปครับ ไม่ไหวละโอ้โหไม่จ่ายเลยนะ bet สิบบาทไม่ยอมจ่ายให้ผมเลยนะครับผมนะ มาครับ จ่ายก็เลิกไม่จ่ายก็เลิกนะครับผมนะมาสวยงามครับโอ้โหเต็มกระดานเก้าสิบเจ็ดบาทไปต่อไหลไหลยาวๆครับผมนะเออรู้เรื่องครับมาดีร้อยสามสิบเจ็ดบาท บอกแล้วนะฮะ bet สิบบาทไม่ยอมจ่ายให้ผมเลยว่ะทุกคน โอ้โห เข้า bet น้อยอย่างเดียวเลยอ่ะ สุดตีนจริงๆนะครับผมนะ bet ห้าบาทสิบบาทไม่จ่ายนะฮะดูดิครับผมโอ้โห bet น้อยมันจ่ายจริงนะวันนี้นะครับผมนะ เอาเรื่องจัดเลยว่ะเออมานะผีจ่ายหน่อยไหมไม่จ่ายนะฮะ ขอ free game อีกรอบนึงเลิกมา มาหรือเปล่า นะผีจ่ายดอกนี้โอ้โหวายสองตัวแต่ไม่ทำงานฮะ โอ้โหคิวเต็มกระดานกูเพิ่งเคยเห็นโอ้โห อย่างสุดทุกคน รู้เรื่องครับรางวัลก้อนโตอีกแล้วครับดอกนี้โอ้โหสี่สิบสามบาทมาเหลืออีกสิบห้ารอบครับผม เอาเอาเอาเน็ตเน็ตเน็ต โอ้โหเน็ตเป็นอะไรล่ะครับเนี่ยเฮ้ย ปันโท มาสวย ยังไงล่ะโอ้โหไม่จ่ายแล้วอ่ะ อย่ากระตุกนะผมนะเน็ตอย่ากระตุกนะฮะสวยงามครับเคแถวแรกหน่อย เออมายังไงต่อเราแบบนี้โอ้โหไม่มีอะไรไหลต่อเลยนะครับผมนะ ขอเคแถวแรกเคแถวแรกมาเถอะโอ้โหอยู่ข้างบนเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเราไม่ลงมาให้ละครับผม ปัดเถอะ เกินไปว่ะ มา โอ้โหไม่ไหลเลยทุกคนเหลือห้ารอบเอาฟรีเกมมาจนได้ครับผมนะ เหลือห้ารอบสุดท้ายนะทุกคน โอ้โห คือแบบอย่างเอาอะ ห้ารอบสุดท้ายคิดว่าแบบจะไม่จ่ายแล้วนะ ฟรีเกมมาจนได้นะครับผมทุกคน มาฮะ พอแล้วแหละผมว่าถ้าได้ฟรีเกมนี้ผมก็น่าจะพอแล้วแหละนะ ทุนหลักสิบกำไรหลักร้อยพอไม่เอาอะไรมาก ขอไปนั่งกินเบียร์ชิวๆก่อนละกันนะครับผม <laughs> นะ ขอถอนสักสามร้อยพอวันนี้ มาหน่อยเถอะสวยงามครับ ฟรีในฟรีหรือเปล่าไม่มีนะครับผมนะ โอ้โห เล่น bet บาทสองบาทก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคน ขอสิบแถวแรกมา สิบแถวแรกเออเต็มกระดานไปแบบนี้นะครับชอบมากเลยโอ้โหร้อยสามสิบห้าบาทรู้เรื่องครับ bet แค่สองบาทเท่านั้นเองนะผมนะ ไหลต่อยาวๆฮะไม่มีวันพักเออสิบแถวสองมา โอ้โหไม่มานะครับผมทุกคน bet สองบาทแตกมาสามร้อยสิบสองบาทโคตรโหดทุกคนนี้ โอ้ยอย่างเอาทุกคน ไปดีครับผมรออะไรอ่ะทุกคน มาสิบโอ้สิบสิบอะไรล่ะ ไม่มีเลยนะครับผมนะ ห้าสิบสองบาทดอกนี้ ตัวคูณสิบหกไปแล้วนะครับผมนะ ถ้าคูณยี่สิบสี่สามสิบนี้บอกเลยว่าโคตรเยอะนะฮะ โอ้โหดอกสุดท้ายสไตล์ พี จี จริงๆด้วยนะครับผมนะ โอเคครับผมทุกคน ไปผมว่าก็พอสมควรแล้วแหละทุกคนหลักสิบไปหกร้อยนะผมนะ ใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกำลังใจกันด้วยนะผมนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้นะผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม